ได้ยอดตำลึง ทุ่งบัวล่มเลยนี่อ่อนๆสดๆเลยนี่ มาเด็ดยอดตำลึง สวัสดีค่ะนิวเจอร์ซีย์อเมริกานะคะวันนี้มาแกงเลียงตำลึง ใส่ไข่แล้วก็ใส่กุ้งนะคะนี่ตำลึงเด็ดเสร็จเรียบร้อย ล้างน้ำแช่น้ำไว้สิบห้านาทีแล้วถึงกับนกน้ำแข็งไว้เรียบร้อยแล้วนะคะนี่สวยมากๆเลยตำลึงเนาะมา จะไม่ใส่แบบจะไม่ใส่เคยจะไม่ใส่แบบนู้นนะจะใส่คานอใส่คานอลงไป ใส่คานอลงไปแล้วนะคะจึงจะใส่กุ้งใส่กุ้งลงไป ใส่กุ้งเสร็จแล้วก็เราใส่ไข่นะตำลึงนี้ใส่ทีหลัง เลยค่ะ ตำลึงนี้สดมา จากตลาดเอเชีย วิตามินซีสูงตำลึงอยากกินมานานแนวนี้ห้ากินยากนะตำลึงพอเห็นปั๊บซื้อปุ๊บเลยมีอยู่สองทุ่งตึงกะแบงคนละทุ่งกะปีเขา ตึงกะเก็บไว้ครึ่งนึงไว้ทำไม่นานก็เล่า <laughs> โอเค ชิมก่อนนะ อืมได้เดี๋ยวรสชาติเพราะว่าคานอคานอนี่เป็นคานอหมูนะ ร้อยคานอ ใช้คานอโกนจะไม่ใช้คานอพุ่ง ซื้อมาจากตลาดเอเชียเหมือนกัน นี่แกงเลียงตำลึงใส่ไข่ใส่กุ้งได้แล้วค่ะ โอเคเดี๋ยวเรามาทานข้าวด้วยกันนะคะสวัสดีค่ะขอบคุณทุกคนค่ะ